บ่มีสิเขาคุกจับก็จับ
สบายดีป้าลุงพ้อกับช่องของน้องมิตรอีกแล้วป้าลุง
เอาไปตัวก่อน
สบายดี เอฟ ซี ปัจจุกุทุกคน มื้อนี้
ผัดผู้หนึ่งผัดไปเห็ดผัดผู้หนึ่ง
ลงมาน้องแม่มี่ป้าลุงเอ้ย
ตอนแรกเพิ่นจะว่าจะเฮ็ดนำกันหน่อยเลย
ตอนนี้ก็ล่างดังไพ่ป้าลุง ดังไพ่แล้วองใดนี่
ไปบริอยู่ได้ได้แบบปู
ลงมาน้องแม่มี่ซั่นป้าลุง
มันก็จะบอกใส่ก้อนเกลือเพิ่นว่า
ดังไฟเลยเจ้าพวกเขาดังไฟนั่นเราทำยังไงดังไฟ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> หากันดังไพ่แล้วก็
อืม
อากาศมันร้อนพี่น้องเอ้ยก็เลยพากันมา
นั่งอยู่ห่ม
จากพอพิง
นั่ง
นั่งพิงไพ่
กินน้ำเย็น
พี่น้อง
<laughs> นั่งกินน้ำเย็นป้าลุง
นั่งอยู่ห่มไม้ทงไห้ทงหน้าพี่น้อง
อืม นั่งอยู่ห้องหวาพี่น้อง
แม่น
จะมันเป็นต้อง
ผมว่าพอมีคือเก่าอีก
งง ผมว่า
ว่าสิ
นี่
ก็ผมว่าอยู่จ้า
เอาเคยลาวมาเพิ่นแบบบ่อยาก
<laughs>
บ่เคยได้ยินจักเทื่อว่าคนสิปฏิเสธเคยลาว
มีน้ำเป๊ปซี่กับน้ำโค้กแล้วก็น้ำสไปรต์ป้าลุง
แปลมานะน่ะอันตราย
เย็นเย็น เจอกรีด
โทรกันไปบอกอีนี่นั่นแหละ
จะมากินปลาป้าลุงเอ้ย
อ๋อ
มื้อนี้
เอออัน
น้องเมมี่ว่าซั่นปลาโตบรรยากาศ ร้อนขนาดป้าลุงแต่ว่าอยู่ในห่มไม้ใครแน่
ลุยไปกับบักตะ
นี่ เปาตาไปเวียกยังบ่ได้มาป้าลุงเอ้ย
ไปส่งบัสเซิร์น
ไปส่งบัตรเชิญ
บัสเซิร์นแปดโมงมันไปเที่ยง
<laughs>
รายงานพี่น้อง
เชิญแปดโมงไปเที่ยงแต่ว่าเพิ่นไปงานในบ้านนี่มีงาน ดองในบ้านมีแต่ดองป้าลุงเอ้ยคุมื้อนี่
เขาสามัคคีกันอะไรนะปีนี้
<laughs>
เป็นมันจะดอง
มีแต่ดองใช่ปะ
ดองแท้ดองว่าพี่น้องเอ้ย
แม่น
เดือนพอเดือนดองซ้ำ
<laughs>
เขาเดือน
เฮาเฮาสิมากินหยังมื้อนี้
เออ โอ้ย
บ่
มากินน้ำนี่ดิ
กินน้ำกินน้ำหวาน
มีแต่ดองใช้ไม่มีกับผมมีก็สิไปจัดดองใหม่เลยพี่
ปูอยู่กระถาง
ก้อย
น้อง
เอ้าพอมีก็ไม่มีเพิ่นสิเอาดองใหม่อีกแล้ว
อยู่กระถาง
กระปู
จัดงานดองใหม่
ปลาอยู่กระถาง
เนี่ย ปลาไม่ใช่ปลา
ปลาบ่ขาดถึกเลย
อืมแต่ยังเอามา
จักหน่อย
อะก้อย
พอมีสิลงน้องบ่ลง
เอาเอากินเอาลงมากิน
บ่มีใครกินแม่เอ้ย
เออ
นางโซเหล่กันพี่น้อง
แม่น หากพอมีก็ยังบ่ทันลงเทื่อ
บ่ได้ลงน้องปลาดอกลงมาแต่เฮิงแล้วกันยังนางโซเหล่กันอยู่
<laughs> นั่งโซเล
มาวางแผนกันว่าสิไปเที่ยวงานมื้อใด
นะ
งานปราสาทหิน
งาน งานประสาท เห็นหินปะลุง
สิวางแผนหยังไปอยู่คู่คืนบ่
<laughs>
คืนนี้ได้ว่าบ่ได้ไป
ฟัง
มื้อที่จะกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
<laughs>
อีนางมาดก็ห้องประชุมสายมาคือแม่กัน แม่ก็พูดอยู่
เห็นเงียบเลยเนาะ
โดย
ถ้าเบิ่งตอนพอมีลงน้องปะลุงบัดนี้
หาก เห็นเห็นชุมมาตอนหัวแรงเลย
จังหน่อยพอมีก็ลงน้องละ
นัดผู้บ่าวไว้ก็บ่ได้ไปหาจักเทื่อ
อืม
มันสิว่าตัวมันแหละแหละ
<laughs> พ่อมีกำลังสิกลางมองปะลุง วางแหมันลองเอาไม่เจอแหนี่เจอ แหเด้นี่วางนี่ พอมีกำลังสิกลางมอง
เย็น เย็นเลยก็ดี
ปาตะ
เย็นเลยก็ดียามหก
แดดขนาด
ยามหกก็ต้องเย็น
กลางหลัดมาทางได้ไง หลัดมานี่บ่
ดัดมันนี่ดัดไปหาหลับไป
น้ำเย็นขนาด น้องไม่มีน้องบ่มีปะลุง น้ำ กุ้มตลอดแรงตลอดฝนเลย ยามแรงกับบ่บก บกบ่เบิด มื้อนี้ได้มีโอกาสลงลงมา น้องพอมีมื้อนี้ เป็นวันอาทิตย์ลงมาน้องพอมีถ้าเป็นวันจันทร์นี่ยันบ่ได้ลงมาอยู่ปะลุงบ่ไปโรงเรียนเด้
โอเคว่ะ
เราถ้าเบิ่งตอนพอมีตึกแหปะลุงสิได้ปลาหลายส่ำใดกิน ส่ำใดปะลุง อืมหากันงมแหอยู่ทางนี้เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ <laughs> งมปลาขอจักเหาะ ก็ได้ว่างมปลาขอมาเจออีกเลย ได้แล้วปะลุง <laughs> ปลาเธอ หักอยู่แล้วป่านนี้มันเย็น อยู่เทิงมันฮ้อนลงไปน้ำมันเย็นน้องมิตรลงบ่ได้ปะลุง ยันบาดเปื่อยเพอเป็นบาด ไปเตะบานแหละหัวเข่าบาดปะลุงก็เลยบ่ได้ลง ยันบาดเปื่อย
ป้านวลจันทร์ ป้านวลจันทร์ดิ
ใช้ปะนอจันเจ้านี่ มีแต่ปลาตัวเดียวนี่แหละ
อ้าวคือว่าได้อมใจอ่ะ
เราใส่ของเลยเด้ เอาไปใส่ของแล้ว
ตายอ่ะ
ก็ได้ไปสองตัวปะลุง เธอ
หัวจะเตะ
นี่ปะลุงได้ปลาคอตึกตอนน่ะได้ปลาคอใหญ่ กินกับเจอเอาแหมาอีกว่าซั่น บ้าเธอหมดน้ำปลูดปลูดอยู่ กิดกับเจอตึกแหว่าซั่นมาตึกเป็นอยู่บ่กิด ฮะ ตึกเป็นบ่
ก็หดแล้ว
อ้าเถอะมาลงมาลิ้นน้ำปะลุง โอ้ ฟ้าแต่ลอยน้ำลิ้นเฉยเลย อ้าเจ้ยสิงมหอยงมหอยผัดได้ป้าเจ้ยนี่ เห็นป้าเจ้ยงมงมงมหอยน่ะ นั่นงมปลาขอเจะคล้าของไม่ใช่ป้าเจ้ย งมปลาขอเจะคล้าของแล้วเจ้ยนี่ <laughs> ปลาขอน้อยปลาขอน้อย ปลาขอท่านเจ้ย <laughs> เอามามาสิไปผ่ามองแล้ว อ้าวมาเห็นปลาอยู่ในมองบ้านี้ ปลดแล้วเจ้ย นักปลาอย่างจนเซ่กิด หลายบ่ หึ
บ่ได้
ใส่มาเบิ่งดู
เท่าแค่นี้นี่
นี่ได้มาเบิ่งนี่
ตัวถือกระตานี่ไว้
ปลาเค็งสองตัว
ใส่ อืมปลาจัน เอาใส่ถูกเอาใส่ตัวนั้น
ใส่กระตานั่น
นี่ใส่กระตาตอนนี้พอเจอกำลังซอยอยู่ไปลง
สวัสดีพี่น้อง
สามตัวปลาเค็ง
จนสิต้มแต่ว่าถาไม่มีเอา
ขาหมดแดง
หมูแดงมาก่อนไม่มียังเป็นหมูแดง
แดงหามเราไปจับ
น่ามาเลย
นี่ว่าพันมาเลย กำลังว่าไม่มีแป้งหมูแดงเป็นหมูแดงแล้ววะ สีซอยขันสมนะท่าน ปลานุจันปลาจีนนำปลง นี่
ลูกฮกโทรมากับ กำลังว่ากับลูกชายก็เลย มาเลยใส่
ใช่
พอบ่หลาย
อืม
มื้อน่ะกินบ่ได้ใส่ชุบมา
สองพลูกยังบ่ได้ขึ้นยังงม ปลาแข่งกันอยู่ทางไหน กิดกับพอมี งมปลาแข่งกันอยู่ทางไหนปะลุง
เอามาทางเครื่องถือมันจะ แล้วเมื่อห่มที่ยับไปพูดบัด
ปลาตกได้อาหารกับปะลุง
โดยโดย ไปจะเว้นบ่
ชุบและต้มปลาปะลุงปลาตก ต้มปลาคอต้มปลาคอใหญ่
อยากมาเด้อมาเด้อ
มากินกันเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ ปลาลุงเบิดสุขุสุคน เอฟ ซีเบิดสุขุสุคนนั่นแหละ
ไปเข้าไป กินข้าวแล้วสิเมื่อ
คุณตาแล้วก็เอ้พันนำ
กินข้าวแล้วเลยสิเมื่อ
มีน
คอยหาผักเกาะ
จ้ำมีจ้ำปลาปลาลุงแล้วก็
โทรหาให้ยังบัดนี้
ต้มปลา
โทรหาจังได
เต้าก็จนเต้าจนบิดป้าลุงเอ้ย
เธอก็จะไปบ่
โห
เต้ายอมเลยเนาะ
เต้ายอมเลยซั่นไม่มีว่าเต้าจนยอมเลย
งบแป้งยันเช้าห่มไข่
ออกงานหลายโพดเต้านี่กินกับเจ้ยหัวขวัญทางน่ะ กินหยังเจ้ย
มันแดด
มึงบอกเข้าใจความหมายอีแม่
กินมัน
มันแค่มันก็
<laughs> กินมันกับน้ำมัน
นั่งแค่นั่ง
กินข้าวแรกเมื่อได้เขาว่าจะไปนะ
<laughs> กับน้ำโคก
แก้มมึง
มาต่อยังบ่ทันได้กินอยู่ป้าลุง
น้อง
แต่
เมาอะไรเดี๋ยวนี้นะ
ตั้งแต่สิบโมง <laughs> เมาอัน
ข้าวคนกินข้าวแล้วบ่จะเราไปลงพอด พอด
เมาน้ำโคกกับสไปซ์แล้วป้าลุง
ทางเขาบอกนะเหตุหัวนะเหตุแบบเปิดออกมาแล้วก็ปิด
แล้วก็เสียคอขาดนำ
จะ โหลดกันข้าวได้
ยังเอารถเข้ามาได้อันนี้รถ
เอ็ดอันอันหาเตาไม้ไผ่นะมาพังแล้วก็เอานั่นซุปแล้วก็
มันมีอยู่แม่เอาอันนั้นเหตุมันก็ได้อยู่ได้ขนาด
อืม แต่เห็ดไม้นี่แล้วก็เอ็ดเขาเอ็ด
มีหัวทางเขา
แม่น
ออกก็ง่ายสะดวกเข้า
อืมเอ็ดเขาเอ็ดอ๋อ
พอเอาออกมา
แบบงาขาออก
ยัง
หลายชั่วโมงเติบแล้วตั้งแต่สิบโมงตอนนี้จนบ่ายโมงแล้วป้าลุงยังบ่ทันได้กินเลยป้าลุง
นั่น งาบขาเขา พี่น้องเออ
แต่ว่าใกล้สิได้กินแล้วแหละป้าลุง
การ เลี้ยงเขาได้ขายก็ใช่แล้ว
ก็สิเรียบร้อยแล้วเนาะ
อันเอาไม้ไผ่
แม่น
เอ็ดออก
อ่าต่อ
เอ็ดพอ
โอ้ยก็ย่างนะว่า
อ่ากินนำกันป้าลุง ปลาต้มปลาข้อใหญ่
ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
โห ปลาต่อ
ขับรถใหญ่มากเลยแล้ว
ถึงหัวได้ตอนนี้
<laughs> เครื่องหัวตัวนี้
บ่ว่าคันเอาเป็นโตมันบ่วิดถ้วย
แม่น
มีประตู
ถ้วยน้อย
ที่ด้านบ่
จะมาว่า
ต้มปลาคอปลาต่อ จะแซ่บเลยป้าลุง
พี่น้องป้องปลายเบิร์ดแสบน้ำปลาคอฮะแหละ
<laughs>
หาบทเทียบกับบ่มี
แม่น
แสบกว่าปลาคอก็คือไข่ปลาคอ
<laughs>
ลองมันบ่
พอใจกำลังแต่งผ้าขาวป้าลุงเตรียมสิกินข้าวแล้วบัดนี้ ปลาต่อ
พักได้บัดนี้
ขาดผักแล้วนี่ เริ่มหิวข้าวแล้วป้าลุงไอ้บัดนี้อื้อพอใจ
เสร็จแล้วพี่น้องมาเด้อ
แถวรถ
เสิร์ฟแล้วทางนี้
พี่น้องนะ
เขาว่างมาแล้วบอกมาขาย
ปลา ต่อ
โอ้ยนี่เอาของ
เอาเข้าตา
เอ้า
มาสาด
มาหันเลย
เอามาขายเถอะ
แต่คนนั่งนอกสาด
กำลัง ลงมือป้าลุงบัดนี้
มันนี่ข้าวขักเนาะมันนี่
พี่น้องป้องไปมาเด้อพี่น้อง
<laughs> มาป้าลุงกินข้าวนำกัน ข้าวเที่ยงป้าลุงเอ้ย
อุ้ยไข่ปลาคอ
ปลาต่อ
อีแม่นี่น่ะนี่ลูกว่าแล้ว
ลุงบอยพามาตู้ป้าลุงมานี่
มันได้หาข้าวหกแล้วมันก็ได้
ได้ป้าลุงมาหานี่น้องมีก็จะได้
ไข่แล้ว
นี่
ขอลาละป้าลุงคลิปนี้คลิปหน้า
อ่าสบายดีพี่
แม่เอ้
พบกันใหม่ป้าลุง
น้อง
ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรได้ป้าล
พวกกำลังสิกินข้าวเที่ยงพี่น้อง หาข้าวเที่ยงบ่เป็นข้าวเที่ยงแล้วบ่ายโมงแล้วพี่น้องสบายดี
ุง